นี่มันเสียบอล พอผมดันขึ้นมามันไม่มีใครรอง
อืม
เด็กมันหมดแล้ว
ผมวิ่งไล่
เด็กไม่เอากันแล้วโก้
เดี๋ยวเราจะสู้แบบนี้เราจะสู้
แต่ถ้าเจอสีม่วงได้อยู่
กลัวไม่ต้องกลัวเราเจอได้ทุกสี
โอ้ แม่งกูฉาชมชมไว้ไอ้เหี้ยตัวนี้
ผู้ชายใจเย็นๆแม่ไม่ต้องรีบพูด
บอกแล้วอย่าเล่นหน้าประตูกับทีมเนี่ย
เออ
อืม เล่นไม่ต้องเอาตัวรอดให้ได้
ใครทำบอลเสียวะเนี่ย
ก็ออกคู่เนี่ยใช่ไหม
อืม
ใหญ่โต้เติมไหม
เฮ้ยไปได้เว้ย
อยากจะย้อนอายุสักสิบปี นะสมัยที่ขี่มอเตอร์ไซค์สมัยนั้นนะ
สักสิบห้าปีอะ
เออ สมัยที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปเตะนะพี่ตีนะ
ใช่ ใช่
สมัยนั้นเราเติมขึ้นเติมลงนะ
ไม่มีเหนื่อยอ่ะ
เออไอ้ที่ยืนเซ็นลุกขึ้นไปยิงด้วยนะ
เออ สมัยนั้นอะ สิบสิบสองสิบสามปีแล้วมั้งถึงได้ไหม ถึงปะ
ยืนเซ็น
ขนาด
หน้าแม่งยิงไม่ได้ไปเองก็ได้วะ
เออขนาดกินเหล้าหนักๆนะ
อยากยืนคู่กับไอ้เสื้อชมพูนี้จังเลย
อืม
เมื่อไรเราจะดึงมาเสี่ยวเสี่ยวได้มั้งเนี่ย
มันไม่มา
ลูกน้องไอ้วัดมันเหรอ
อ่าลูกน้อยวัด
ปอนเก็บแรงไว้กินเหล้าบ้างนะ หิวข้าว
ถ้าถ้าไม่ใส่ดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นผมมีตังค์กินเหล้าแล้ว
เผลอๆก็ใส่กันทั้งทีมไม่ตีโดนตีนไม่รู้แหละ
แล้วนอนกับพี่ปอนนะ
อืม
อาจารย์ก็ถ่ายแป๊บหนึ่งดิ
ผู้หญิง กี่โมงแล้ววะ
นี่เห็นนะ คุณอยู่ในสายตากรรมการนะคุณอ่ะ อย่าให้เห็นจริงนะครับ ให้คุณอีกครั้งเดียวนะเบอร์สิบ ไป